ในปัจจุบันนี้เรามักพบอาการออฟฟิศซินโดรมในกลุ่มคนที่นั่งทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเป็นอย่างมาก เพราะพฤติกรรมในการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานเกินไป โดยไม่ขยับ ซึ่งอาจลุกลามจนกลายเป็นอาการปวดเรื้อรังได้ ในวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอาการออฟฟิศซินโดรมและวิธีการดูแลตนเองเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดออฟฟิศซินโดรมกันครับ
ออฟฟิศซินโดรมนะคะ เป็นชื่อกลุ่มโรคที่ตั้งจากสาเหตุค่ะ ซึ่งสาเหตุของอาการเนี้ยนะคะ ก็คือเกิดจากการนั่งทำงานในออฟฟิศเป็นเวลานานๆ แทบไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวร่างกาย ทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็เยื่อพังผืดเนี่ยเกิดอาการตึงนะคะ ทำให้มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อในบริเวณต่างๆ โดยเฉพาะคอ บ่า ไหล่ และหลังนะคะ นอกจากนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีอาการอื่นๆด้วย เช่น ปวดศีรษะ เส้นเอ็นอักเสบ หรือว่ามือชาได้ค่ะ ในการรักษาออฟฟิศซินโดรมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันที่สาเหตุนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและบริบทการทำงาน จัดที่นั่งให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ มีการขยับเคลื่อนไหวตัวพักระหว่างงาน และยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกชั่วโมงค่ะ การจัดที่นั่งที่เหมาะสมนะคะ เก้าอี้ควรจะมีพนักพิงและมีที่เท้าแขน นั่งตัวตรงพิงพนักค่ะ ข้อศอกงอ เก้าสิบ องศา แขนวางบนที่เท้าแขน ข้อมืออยู่ในลักษณะตรงค่ะ เท้าเหยียบพื้น หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยควรอยู่ห่างจากสายตาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด นิ้วค่ะ ในกรณีที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้ว สามารถมีวิธีการรักษาในวิธีต่างๆได้นะคะ เช่น การทานยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ รวมถึงการใช้เครื่องมือทางกายภาพวิธีต่างๆ หรือการฝังเข็มเฉพาะจุดค่ะ
สำหรับแนวทางการรักษาทางกายภาพบำบัดในกลุ่มออฟฟิศซินโดรมประกอบไปด้วยการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดในการลดปวด การออกกำลังกายโดยการยืดกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น และการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดในการลดอาการปวดนะคะ ประกอบไปด้วยหลายเครื่องมือด้วยกัน เช่น เครื่องอัลตราซาวด์ เครื่องอัลตราซาวด์เป็นเครื่องรักษาอาการปวดด้วยคลื่นเหนือเสียง ให้ผลของความร้อนลึก สามารถช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต เร่งกระบวนการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อ ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว จึงสามารถลดอาการปวดได้เป็นอย่างดี เครื่องเลเซอร์กำลังสูง เป็นเครื่องรักษาอาการปวด โดยอาศัยลำแสงเลเซอร์กำลังสูง เป็นเทคโนโลยีที่สามารถลดอาการปวดที่เห็นผลได้เร็ว โดยลำแสงเลเซอร์กำลังสูง สามารถผ่านผิวหนังลงลึกสู่บริเวณที่มีอาการปวดและอักเสบ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยา จึงสามารถลดอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ ข้อต่อ และเส้นประสาทได้ เครื่องกระตุ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อด้วยคลื่นแม่เหล็ก เป็นเครื่องรักษาอาการปวดโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีผลยับยั้งการทำงานของเส้นประสาทที่รับความรู้สึกเจ็บปวด ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต จึงเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถลดอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าความถี่คลื่นวิทยุ เป็นเครื่องรักษาอาการปวด โดยอาศัยกระแสไฟฟ้าความถี่คลื่นวิทยุ มีผลในการยับยั้งการทำงานของเส้นประสาทที่รับความรู้สึกเจ็บปวด สามารถเร่งกระบวนการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อ โดยเฉพาะบริเวณกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ และข้อต่อ จึงสามารถลดอาการปวดได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดในการลดอาการปวดแล้ว การออกกำลังกายโดยการยืดกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อก็มีความสำคัญมาก เพราะสามารถทั้งป้องกันและรักษากลุ่มออฟฟิศซินโดรมได้เป็นอย่างดี การออกกำลังกายโดยการยืดกล้ามเนื้อเป็นวิธีการที่ทำได้ง่าย สามารถทำทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการทำงานได้ โดยมีหลักการง่ายๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ควรยืดกล้ามเนื้ออย่างช้าๆ ยืดจนรู้สึกตึงแต่ไม่ควรรู้สึกเจ็บ สอง ขณะยืดกล้ามเนื้อควรหายใจเข้าออกเป็นจังหวะไม่กลั้นลมหายใจ สาม ควรยืดค้างไว้อย่างน้อย สิบ วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ทำ สองถึงสาม รอบต่อวัน การออกกำลังกายโดยการยืดกล้ามเนื้อในกลุ่มออฟฟิศซินโดรมประกอบไปด้วย ท่ายืดกล้ามเนื้อคอบริเวณด้านข้าง ด้านหน้า และด้านหลัง ท่ายืดกล้ามเนื้อรอบสะบัก ท่ายืดกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่ ท่ายืดกล้ามเนื้อข้อมือ ท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างของลำตัว ท่ายืดกล้ามเนื้อหลัง ท่ายืดกล้ามเนื้อรอบข้อสะโพก ท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังและกล้ามเนื้อน่องเป็นต้น เมื่อความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในกลุ่มออฟฟิศซินโดรมก็มีความสำคัญมากเช่นกัน ยางยืดออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่สามารถเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ การเพิ่มความแข็งแรงโดยใช้ยางยืดออกกำลังกายมีหลักการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ควรเลือกยางยืดที่เหมาะสมโดยเลือกจากแรงต้านน้อยไปมาก สอง ขณะออกกำลังกายไม่ควรกลั้นลมหายใจ สาม ทุกท่าควรทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ทำ สองถึงสาม รอบต่อวัน ถ้าออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงมีดังต่อไปนี้ ถ้าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอส่วนลึก ถ้าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบสะบัก ถ้าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่ ถ้าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบข้อสะโพก ถ้าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเป็นต้น ง่ายๆเพียงเท่านี้ก็สามารถดูแลตัวเองให้ห่างไกลออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปวดและต้องการรับการรักษานะคะ ติดต่อฝ่ายเวชศาสตร์ฟื้นฟูอาคารภปรชั้นสองในวันและเวลาราชการ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
การปรับเปลี่ยนท่าทางการทำงานและการดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี เป็นปัจจัยที่สำคัญมากที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดออฟฟิศซินโดรมได้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย